สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มีแนวทางเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะงวดวันที่ 24 พฤษภาคมมาฝากพี่น้อง FC ครับผม ครับช่วงบ่ายกว่าๆครับพี่น้องเนาะบ่ายแก่ๆ3 โมงแลงครับผมครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขของปู่ขุนกับพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะครับ งวดวังหันปู่ขุนเพิ่นกับเขา เลขวิ่งเลขวิ่งหลุดอยู่เด้อครับผมเขาซีครับพี่น้องเนาะ ครับ เขาซีแล้วก็เลขวิ่งเพิ่นก็มีซีหาอยู่ครับพี่น้องครับ งวดวันที่ 22 ที่ผ่านมาครับผม ครับเอาในงวดวันที่ 24 พฤษภาคมครับ มาตามกันต่อสู่กันต่อครับผมแต่ว่าพอ เจริญศิลป์งวดวังหันเพิ่นบ่ได้ ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้ลงคลิปครับผม งวดนี้ก็ได้มาแล้วจึงได้ก็ มาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาของปู่ขุนกับพ่อเจริญศิลป์ นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ขุนแล้วก็พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะครับ พี่น้องเผื่อเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งแนวทางเลขปู่ขุนครับผมกับพ่อเจริญศิลป์งวดวันที่ 24 พฤษภาคมกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาเด้อครับผมปู่ขุนเพิ่นกะ เขาตัวรูดอยู่ครับพี่น้องเนาะรูด3กับ4ครับผม ทูวินเพิ่นกับเขาอยู่4 5 5 4ครับพี่น้องครับ แต่ปูจับคู่ครับผม3 5พี่น้องเนาะเสียดายครับ ครับ เอาจังใดกะมาเบิ่งในงวดวันที่ 24นี่เด้อครับผมเพราะว่าจะเป็นแนวทางของ พ่อเจริญศิลป์หรือว่า ปู่ขุนครับผมครับ จะน่าเบิ่งไปนำกันในคลิปเดียวกันเลยครับผมครับ นี่ครับพี่น้องครับผม ปู่ขุนงวดนี้เพิ่นให้วิ่ง7กับ0เด้อครับพี่น้องวิ่งรูด7กับ0ครับผมปู่ขุนครับเลขวิ่งเพิ่นก็มี0 1 2 4 5 7 9ครับผมครับเป็นเลข7ตัว ครับ สำหรับ2ตัวมี70ครับพี่น้องเนาะกอดข้อกันมา40 90ครับผม01 12 71แล้วก็23ครับผม ครับ สำหรับเลข3ตัวของปู่ขุนก็จะมี970 890 701ครับ เลข4ตัวนี่ก็เบิ่งพิจารณาเอาเด้อครับพี่น้อง 4970 48 90 4701 ครับ ตัวเน้นของปู่มี 70 40 90 ครับผม ครับ แล้วก็ 3 ตัวมี 970 4 ตัวก็ 4970 ครับ มาฟังของพ่อเจริญศิลป์เด้อครับพี่น้อง เพิ่นว่างวดว่างหันเพิ่นให้ซ่อมเบิ่งกับเขาอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ เขาอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้ลงคลิปครับผม เพิ่นให้ซ่อมเบิ่งก่อนครับ งวดนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมครับ หน่วยบนล่าง 5 กับ 6 ครับผม 2 ตัวบนล่าง 47โทษที่ครับผม 2 ตัวบนล่าง 75 85 95 05 35 ครับผม 76 86 96 06 36 ครับผม ตัวเน้นมี 75 35 76 36 ครับพี่น้องเนาะ ครับฝนก็มาแล้วพี่น้องเนาะใกล้แล้วครับผม ฝนก็มาแล้วครับพี่น้องจังใดกับมื้อแลงนี่ก็น่าจะตกอยู่ครับผมครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องแนวทางลาวพัฒนาที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับผมตั้งแต่เสาร์เนาะมาเนี่ยพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อบางพี่พ่อเสิร์ชครับผมพ่อแสวงครับพี่น้อง พ่อเสิร์ชพ่อแสวงพ่อบางพีครับปู่ลพบุรีครับไล่เลี่ยงมากครับพี่น้องเนาะจนถึงปู่ขุน พ่อเจริญศิลป์ครับ แล้วก็ รออีกก็คือพี่สาวเกาหลีผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะเพิ่นกับเขาครับผมงวดวังหันแล้วก็ท้ายสุด พี่ประกาย VIP ครับพี่น้องเนาะครับจึงได้ก็ มารับชมกันเด้อครับพี่น้องครับรอค่อย คลิปหน้าครับพี่น้องเนาะครับ นี่ครับ เป็นแนวทางปู่ขุนกับพ่อเจริญศิลป์ครับผม ครับลองเบิ่ง พิจารณา ตัวเปรียบเทียบตัวเด่นตัวชนเนาะพี่น้องเนาะครับผม เพื่อได้โชว์ได้ลาบน้ำกันกับลาวพัฒนา ครับ งวดนี้ก็ ถือว่า น่าสนใจครับพี่น้องเนาะหลายๆท่านก็ เพิ่นก็ว่าเลขเพิ่นก็มาชน ตัวเด่นอยู่ครับพี่น้องครับผมจังไดก็ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะไปรับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม เลขปู่ขุนกับพ่อเจริญศิลป์ครับผมครับรวมกันในคลิปเดียวเด้อครับพี่น้องครับ พิจารณาเบิ่ง ตัวเด่นครับพี่น้องเนาะของแต่ละเซียนของเพิ่นครับ ปู่ขุนก็ให้7กับ0ครับเดินดียังไงก็มาครับผม ครับพ่อเจริญศิลป์5กับ6ครับพี่น้องเนาะ ไม่บนก็ล่างครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแคปหน้าจอไว้ครับ ครับพี่น้องครับผมในคลิปนี้ก็จะมีเลขของ พ่อแสวงครับผมมาทบทวนให้พี่น้อง FC เบิ้งครับผมหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะครับนี่ก็คือเลขพ่อแสวงเด้อครับผม8901ครับเลขพ่อแสวง ครับ เด่นล่าง678ครับผม นี่เลขพ่อแสวงเด้อครับพี่น้องพ่อแสวงครับผม ครับ นี่ก็เลขพ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะเลขพ่อเสิร์ชครับ395ครับผม ตัววินก็มี ครับ นี่เป็นเลขพ่อเสิร์ชชุด2ตัว3ตัว ครับ นี่เป็นเลขพ่อบางพี่ครับผม7กับ1ครับผมใกล้เคียงกับปู่ขุนอยู่ครับผมปู่ขุน7กับ0พ่อบางพี่ว่างวดนี้จังไดเด่นก็ต้องเห็นเด้อครับพี่น้องเนาะ7กับ1นี่แหละครับผม แล้วก็ผู้ลพบุรีก็ติด1ครับผม ครับ เพิ่นก็จับราง7071อยู่ครับพี่น้องเนาะ0กับ1ครับผม นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เอา พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยและเงินไปนำกันในงวดวันที่24 พฤษภาคม 66 ลาวพัฒนาของปู่ขุนและกะพ่อจริญศิลป์และกะที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ